สำหรับการครอบครองปรปักษ์ ก็คือการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ แล้วก็ทำให้ได้สิทธิ์ พูดง่ายๆว่าทำให้ได้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเหล่านั้น มาเป็นของตัวเองภายใต้ข้อบังคับของกฎหมาย ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเราครอบครองโดยสุจริตและเปิดเผยภายในระยะเวลา สิบ ปี เราก็จะได้ความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์เช่นรถยนต์นะครับโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นใช้ระยะเวลาในการครอบครอง ห้า ปีนะครับผู้ที่ไปแย่งการครอบครองก็จะได้ สิทธิ์ตามกฎหมายทันทีนะครับปัญหาก็คือบุคคลนั้น จะต้องครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น นะครับที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ ต้องโดยสุจริตและโดยเปิดเผยนะครับอย่างนี้ อย่างไรจึงจะเรียกว่าโดยสุจริตและโดยเปิดเผยนะครับ หมายความว่าเราเข้าไปครอบครองโดยไม่มีการโต้แย้ง จากเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิม นะครับเพราะถ้ามีการโต้แย้งความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เมื่อไหร่นะครับเจตนาที่เราเข้าไปครอบครองก็ไม่ถือว่าเป็นเป็นการครอบครองโดยสุจริตอีกแล้วนะครับเจ้าของก็อาจจะฟ้องขับไล่เราหรือไปถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ก็จะไปฟ้องข้อหาลักทรัพย์ได้นะครับโดยเปิดเผยคือยังไง ก็หมายความว่าเราประกาศตนต่อบุคคลทั่วไปว่าเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ทรัพย์สินเหล่านี้นะครับถ้าเป็นที่ดินก็มีการเข้าไปทำกินนะครับเข้าไปปลูกสิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็น สร้างบ้านสร้างร้าน เพิงเล็กๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปอยู่อาศัยหรือเข้าไปประกอบอาชีพในที่ดินนั้นนะครับหรือถ้าเป็นทรัพย์สินอื่นก็ เอารถไปใช้ขับไปตลาดขับไปทำธุระส่วนตัวขับไปเยี่ยมคนนั้นคนนี้แล้วก็บอกเขาว่าเราเป็นเจ้าของ ทรัพย์สินเหล่านี้ อันนี้คือเปิดเผยและโดยสุจริตนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเกณฑ์นะครับเราก็จะอ้างความ การครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากเตือนไปยังเจ้าของทรัพย์สินโดยเฉพาะที่ดินนะครับพี่น้องท่านไหนที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด ตรวจสอบทรัพย์สินของท่านด้วยถ้าทรัพย์สินของท่าน มีเอกสารสิทธิ์ประเภทโฉนดที่ดิน นะครับ ท่านจะต้องรีบมาฟ้องร้องก่อนที่ผู้ที่แย่งการครอบครองนั้นจะไปยื่นคำร้องต่อศาล นะครับเพื่อ ได้กรรมสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับส่วนคนที่ครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น ถ้าท่าน ไม่แน่ใจว่าเจ้าของอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยท่านก็ไม่ควรทำนะครับเพราะบางทีจะทำให้เกิดการฟ้องร้องจะทำให้เสียค่าขึ้นศาลจะทำให้เสียเวลานะครับไหนจะต้องติดต่อทนงทนายและที่สำคัญที่สุด ท่านจะต้องทะเลาะกับเจ้าของเดิมไม่มีที่สิ้นสุด เอาทรัพย์สินที่เป็นของตัวเองจะดีกว่านะครับ